สวัสดีครับผมไม่น้องครับ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะครับผม ให้ยังไง
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
ซื้อนาฬิกาให้คุณพ่อ
ชื่อรายการคุณพ่อ
ซื้อ 88เรือนล่ะ โอ้นี่ก็สวยด้วยล่ะ
อันนี้เราคือเราถามพี่เขาเลยว่าพี่เขาบอกว่ากันน้ำแบบ 100%
100%ค่ะเป็นของคาซิโอ
เพราะว่าคุณพ่อเราใส่ลุยเองหน่อยนะใส่ตึกแหแช่น้ำพูดฮะ
สวยด้วยละวัน
อ๋อตัวนี้ก็สวยเลยสีเงินนะ
แต่ว่ามันหน้าดำเนี่ย
สีขาวสีใสไม่อยู่ข้างในครับเรา
ขาวๆเลยไม่มีจ้ะ
อ๋
ราคาว่ามี
ส่วนมากจะเป็นสองภาษา
อโอเค
แบบนี้
อ๋อมีแต่แบบนี้
สีอันนี้ก็สวยเด้
ข้างในบ่งามขนาดไหน
มันมาคือบูซ่าเนาะ
นี่แหละมันเจ้าถือเนี่ยเขาว่างามมาอะไรนะ มันเจ้าถือเรียบสีเงินกับสีทอง
นี่แหละมี สองอันนะ
สีทองอะไรงาม
แบบว่า
ตัวเลื่อนที่ไปสอบคือสีเงินมันปะค่ะ
สีนี่ค่ะ
สีทองเหมือนกัน
เดี๋ยวลองใส่กัน
โอ้ยเก่ง
สีงาม สีเงินกับงามเนาะ
สีใดแล้วเขาเบิดเวลาเสียงเรา
สีทองกับงาม
วันนี้พาได้ลุย
แต่สีทองกับงามไหมล่ะ
วันนี้พาได้ลุยมาออกงานบ้านดีนะพี่น้องเนาะนี่ลุยกำลังสัมภาษณ์อยู่นะ สัมภาษณ์ ไลฟ์สดอยู่
เอาสีอะไรวะ
สีทองไงสีทอง
สีทองเหรอ
แล้วเบิ่งในกล่องกัน
ตัวนี้บ่ เงินกับงามเนาะเอาแล้วกับงามคนละแบบ
ก็สีทองงามกว่า
ตัวนี้บ่ เอาตัวนี้ละค่ะพี่ ซื้อนาฬิกาให้คุณพ่อใหม่เพราะว่า
ราคา 4,000 4,700
ด้วยความที่แบบว่าคนเคยใส่นาฬิกาถ้าบ่ได้ใส่มันสิแบบว่า มันสิเป็นแบบ
เราหวยนะย่ำ
เออเป็นคนหวยเป็น
โทรไปถามกูเนี่ยมันสอนแล้วย่ำไหนเห็นแล้วว่ะ
บ่สมมุติเราอยากเบิ่งเวลาอิหยังจั่งซี้มันก็ต้องย่างไปหาเบิ่งนาฬิกา ปกติมีนาฬิกาอยู่แขนอยู่ข้อมือไงเลาเคยเบิ่งอยู่แขนเลาพอบ่มีอะหนหวยอยากได้มันไปซ่อมโดนแล้วก็เลยซื้อไปให้เลาใหม่
บ่ผู้เฒ่า เราหวยแล้วว่านั่นใดนะ ซื้อไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อนะครับ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าคุณพ่อจะชอบไหมนะคะ
โอเค เรื่องนี้นะ
งามอยู่ดอก
ราคา 4,000 เกือบ 5,000 อยู่ครับ 4,700 นี่นะครับ เอาสำเร็จอยู่
มาแล้วค่ะครับสวยแฮง
<laughs>
สวยบักคัก
สวยมาก
แต่ว่าเลือกเอาตัวนี้เพราะว่าพี่เลาบอกว่ากันน้ำ100%
เพราะว่าพี่พอเรามาใส่ลุยนะ
บ่แต่ว่าอั่นยี่ห้อใดก็ตาม คนอื่นเขาใส่น่ะ
ทนเบิด
ทนเบิด แต่พอเลาใส่นั่นเลาสิถูกเรือนแบบว่าบ่ทนตลอดเลย
อ่า
ทุกอย่างมันก็สิมีบ่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรือว่าโทรศัพท์บ่ว่าอิห อย่างมันก็จะมีทุกอันแหละเนาะแต่มีแบบชิ้นหนึ่งที่เขา
โทรศัพท์10เครื่องอะผลิตมาเหมือนกันหมด
ใช่ ที่ประกอบมาแล้วแบบว่ามันบ่ได้ตัวดีคือหมู่จั่งซี้แหม
จะบอก ฟังเลยโทรศัพท์10เครื่องประกอบเหมือนกันหมดเป๊ะแต่มีเครื่องหนึ่งอะที่เนี่ย
เลาก็อาจจะโดน เลาก็อาจจะซื้อถูกที่แบบว่า นาฬิกาเรือนนั้นที่มันบ่ทนน่ะมั้งเพราะว่ายี่ห้อใดก็ตามยี่ห้อที่เลาเคยใส่แล้วเลาเฮ็ดพังน่ะคนอื่นเขาใส่มันก็บ่พังเดะแต่พอเวลาเลาซื้อมาให้เลาใส่จั่งซี้ พังตลอดพังเร็วแรง ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวลอง
ออสปิน
อันนี้ดูนะคะเพราะว่าพี่แกบอกว่ามันกันน้ำ100%ดี สีทองสวยมากนะคะเดี๋ยวไปให้คุณพ่อใส่ดูว่ามันสิพอดีบ่น่าสิพอดีอยู่ดอกเพราะว่าแขนเรามัน
โอเค
เนื้อบ่หลาย สวยมากสวยบ่
เออเรียกว่างามงามงามเดือนนี้เนาะ
มันเหลี่ยมดีเนาะ
เราจะมาอยู่ดอกไม่เรื่อง
ตอนแรกว่าสิเอาอัน สีขาวนั่น มันอันนี้เนาะ มันคือจั่งมันบ่แจ้งคืออันนี้
อืม
ก็เลยเอาอันนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าคุณพ่อจะใส่ได้ไหมคุณพ่อจะชอบไหมนะคะ เสร็จแล้วค่ะไป เอาไปเล่ากัน
ฮะ
เอาไปเล่าไปเล่า
งานคือบัน
อายุอายุต่อ อายุ โอ้ย ของเราของเรา เอาดิซื้อหยังมาให้ไว้ล่ะนี่
โอ้ยอย่างนอกบัน
ลุกพ่อลุกลุกพ่อลุก
ยกเปิดมั้ง
ไล่อย่างเดียวลุกขึ้นมึง
ได้หยังอย่างเดียว
บางเจ้าไปยังไหนบางเจ้าไปยังไหน
โอ้โห
ไป
บางเจ้าไปยังไหนบางเจ้าไปยังไหนจ่ายมาจัน
ไป
แขนฉันท่า
สอบเขาบ่ให้บ่
ไว้ซื้อไว้แล้วไม่ได้สนใจแล้วอันนั้น จะสร้างใส่ใบโหลดนั่นได้
3 เดือน
อืม
เบ
เบอร์
ยอันนี้กัน100%
งามอยู่บ่ งามอยู่บ่แบบนี้
กันหมอกหรือกันน้ำคะ
ถามแล้วเพิ่นบอกว่ากันน้ำ100%ของแท้
กันน้ำ กันเมื่อไรเอามาคืนนะ
เออเขาบอกขอไปเปลี่ยนโหลดแล้วว่า
ของแท้เอาว่างไหม
นี่
ใส่
ตัดสอง นี่เด้ ตัดอันนั้น สองขอบ่คือวัน
สามขวาสามขวามันยาว
ได้บ่เนาะ
ใช่เนาะอีพอเราแขนหน่อยๆนึง
โอ้ยเบิ่งแขนแล้วเนี่ย
เงินน้อย
แต่ว่าแขวนเอาแท้
เอ้า
ก็แขนใหญ่ดิ
แขนข่อยเจ้าใหญ่กว่าข่อยจักหน่อย
แขนซ้ำข่อยนี่ยัง
ใส่เบิ่งก่อนไปอึง
ต้องแขนซ้ำข่อยอยู่ พอดีปั๊บ
พอดี ซุปซ้ำนั่นเหรอพอดีเลยนั่น
พอดีเห็นบ่
ว้า
เออแล้วเรามาที่เริ่มหลวมพอดี
พอดีดี
เออเรามาซ้ำนั่นเรามาซ้ำนั่น
นั่นแหละพอดี
อ่
อุ้ยบ่เขียน
มันมีหน้าดำกับหน้าขาวเพราะว่าหน้าขาวมันเกลี้ยงดี
า
จะถอดไว้ได้รักเอาได้งามไป
โอ้
อ่า
ค่ะคุณแม่เนาะ
มือสองก็มี
เขาก็ใส่เสื้อเดียวจอบลักล่ะ
แล้วว่ากันน้ำ100%เลิก30 เมตรใส่ลุยโหลดบ่เขา
โอ้ยกันราคาป่านนี้ก็กันได้เนาะ
นี่มันเป็นอันมันเป็นฝาปิดจังสี่พร้อมแล้วว่า
มันเป็นเกลียวมันเลยกันน้ำเนี่ย
ไม่เป็นเกี่ยวนะนี่ มันเป็นแบบปีบ
มันคือกันน้ำลอยมันเกลียวมูลเขา
กับเขาซื่อนะไม่เป็นเกี่ยวแล้วว่าน้ำมันบ่เข้า ที่แรกมันมีอีกแบบนึงอันมันเป็นฝาแบบงับกับเขาตัว
ตกน้ำแตก
นี่น้ำเขา
นั้นน่ะมันกันอยู่แต่ว่ามันบ่กันรอยก็เลยว่า
อืม
ถ้าอันร้านหาว่าพ่อเราใส่ลุยบ่ลุยใส่หอยไปตึกแหก็เลยว่าเขาใส่เอาแบบนี้แล้วว่าอันนี้กัน
อืม
บ่ได้ตึงแฮดอกซุมื้อนี้
100% กันเลือก30 เมตร
เศร้าแล้ว
อ๋อจังบ่กันตะละอองหมอกเนาะ
เอองามตัวล่ะ
เอองามเด้ก็บอกแล้วว่าสีทองยังว่าจะไปเอาสีเงินให้เราอยู่
เออสีทองงามเนาะ
กันแต่ละอองน้ำก็ว่าซั่นโอ้ย
<laughs>
ค่าเป็นหมื่นกันได้แต่น้ำหมอก
เราเคยใส่บาดแล้วบ่ได้ใส่แล้วหนหวย
เออแล้ว
เคยใส่เนาะเราบ่ได้เบิ่งเวลา
ก็เลยซื้อให้เราใหม่โลด
มันหนักอยู่พอ
เออคือไปคือ
คือเที่ยมเที่ยม
มันหนักอยู่พอหนักกว่าหรือเบา
หนักอยู่
พอดีอะติ
อืม
ซ้ำมันได้การเออก็ซ้ำ
คือพอดีแล้วเถอะล่ะ ข่อยกะใส่แขนข่อยตะบ้านข่อยว่าให้มันหลวมเพราะว่าเรามักใส่หลวมๆเดี๋ยวมาหาลักเอาของเราเด้อ
เอาเลย อืม
บ่ได้ถอดดอกบ่ได้ลักดอก
<laughs> ไม่ถอดได้ไหมเออถอด
เออว่าเราถอดใส่แบบสมบุกสมบันโลด ใส่ได้ใส่ได้แบบงาม
ไว้
น้ำมากินเลย
ไม่ยังไป อืม
มักอยู่ว่าสีนี่
มันมากอยู่
มันมีหน้าดำกับหน้าขาว
อ่า
หน้านี่ละงามเนาะมันเกี่ยง
เอออันนี้นะงามยังเห็น
หน้าดำมันเป็นเหมือนมืด
เรื่องนั้นบ่มีฮอดวันที่นี้อ่ะ
เออเพราะว่ามีวันที่พร้อมล่ะข่อยก็เลยว่าเจ้ามักอันเป็นอันนึงมันเป็นตัวเลขตัวบักใหญ่แต่ว่ามันเป็นหน้าดำมันบ่งามก็เลยเอาหน้า
อันนี้มีวันดีความบ่เนี่ย
วันที่พร้อมตลอดจังเห็น
บอกก็ว่ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่เรามักเบิ่งนั่นนาฬิกาเราเด้อีพ่อ
เออมันมีวันที่พร้อม มันเบิ่งสิว่ากัน
เออเรามักเบิ่งวันที่เท่าไหร่มันเราเบิ่งนาฬิกานะ
แต่ว่าเรารับประกันจักปีก่อนฮึ
สองหรือจะปีว่าสาม
รับประกันนั้น
ไม่ หนึ่งปี
ทาน
ภายในหนึ่งปีนั่นคือไปเข้มยังไงว่าถ้ามีหยังเกิดขึ้น
รับประกันทาน2 ปีบ่ฮึแล้วว่า
ทานกลางมันเถอะแบตค่าแบตก็ไปเปลี่ยนใหม่
เออพูดถึงว่า
มันบ่ค่อยเป็นหยังดอกซุมนี้
มักอยู่มักอยู่
มันราคามันแพงมัน บ่เสียง่ายๆในกาเดือน 500-600มันกันได้น้ำเนาะ
4,600
อันนั้นราคาบักหลายกันบ่ได้วะนี่
ข่อยถามเราแล้วเราว่ากัน100%
อืม
โอ้ย
แล้วนาฬิกา
นี่เก็บไว้เด้อกอง
สอยท่อง
เออ
มันนี่
ต้องเงียบมันก็เป็นแบบ
ท่องแท้
เอาว่างนี่ย่อๆๆเอาว่างไป
เก็บกองมันไว้นี่ใบรับประกัน
เอาว่างไปหันเอาว่างไปหันรถนั่น
ต้อง
ถ้ามีปัญหา
จังเห็นเอาสร้างว่างไปหันเลยเขามองกันได้ที่พี่นั่นจังบ่เสียไปไส
โอ้ตัดออกสองขอพอดีค่ะละสาย
เอออันกล้องมาประกาศน้ำเมียนไว้ดีเด้อ
กล้องนั่นก็อยู่ในรถเดี๋ยวเอามาให้กล้องนั่น
เออแม่
อยู่ในรถ
เอา
เอาไป
เอา
ไว้ในหันใหญ่
ทาง ไปทางรถมาพี่เอาพี่
ที่เสียเมียนไว้ดี
กล้องอันนั้นไปสอบมันอยู่ในรถเดี๋ยวจะมาให้
แม่ ก่อน
แล้วว่าละกัน100%น้ำเลิก30 เมตรก็ลงได้แล้วว่า
ซื้ออยู่ไสล่ะนั่น
อยู่หม่องผ้านี่ลุยไปมื้อนี้ล่ะ
ออดตินของออดตินผมเนี่ยนี่เปลี่ยนอีกแล้ว
ยางไปเบิ่งว่าคืองามแท้ว่าซื้อไปอีพอไหมกันนะที่ตัวเราแล้วจมแล้วอยากเบิ่งแล้วเคยคนเคยใส่นาฬิกานี่คือข่อยจังซี่ถ้าข่อยบ่ใส่ข่อยก็มันเป็นคนหวยเด้มันเคยใส่มันบ่ได้ใส่
กันเลย
บ่จักเวลาเวลาเนาะ
ยอดวันที่เด้
เดี๋ยวเบิ่งตะเว้นว่าซั่น
เบิ่งง่ายวะ คือทองงามแต่คือสีงาม
ง่ายอยู่
เออเหลี่ยมงามครับ
เจ้าโมงอะไรอยู่นี่ป่ะ
มันเหลี่ยมนี่
น้ำเป็นแปลนเลย
อืม
นาฬิกาเจ้าจะโมง
หน้าทุ่มยัง 20 นาที
อ๋อเราเบิ่งได้อยู่
เอออีหลี
ที่แรกเดี๋ยวจะเป็นเลขให้เราโอ้ยเรา
มันมีหน้าดำ
พอดี
บ่เป็นเลขเราก็เบิ่งเป็นอยู่ดอกซั่นดอก
หน้าดำกับหน้าขาวหน้าดำมันเป็นตัวเลขตัวบอกใหญ่โลด
หน้าขาวอะงาม
ก็แล้วเอาหน้าสีขาวมันจะงาม
โอเค
แล้วก็ใส่เหลี่ยมดีนะ
หน้าขาวอีพ่อเบิ่งได้
เฮ้ย
หน้าดำมันสิบ่
หยังล่ะ เฮ้ยขาวเนาะ
หน้าขาวเบิ่งง่ายกว่าอยู่
ตาคนก็ยังดำก็พอแห้งแล้วเนาะ อยู่ดีมีแห้งให้พ่อลุงได้ไหมล่ะ ให้กลับขึ้นไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้
เออดีมีแฮง
อตัวทำมาค้าขึ้นตัว
ให้ได้
หาเงินง่ายๆให้คล่องๆเดินทาง
FC ของหลายๆได้เงินหลาย
สาธ
ไปไสก็ขอใหุ้เดินทางปลอดภัย
ๆถือเลขพร้อม
ว่ามาซื้ออะไรจักอย่าง
ทำมาค้าขึ้น
อืม
ขึ้น
งามอยู่
หาทองก็ให้คล่อง
บ้านใหม่เด้อ
งามอยู่บ่
คล่อง
แม่ซื้อทองให้แหน่
โอ้ย
บ้านที่ใหม่บ่ได้บ่
ซื้อไอโฟนให้นะ
ชอบ โอ้ยเบิ่งสิซื้อ iPhone จั่งใด
เปลี่ยนกับทอง อืมเปลี่ยนกับทอง
เอาว่ะ
โอเคนะคะ สวยสวยเราใส่คือเด้
เอาเลยว่าสีทองเราคือไงวะ
เอองามอยู่งามอยู่ ที่แรกว่าสิเอามันมีสีเงินมันเป็นสีเงินมันวางหมองนี้แต่ว่าการมันหมองนี้เป็นทองทองแต่ว่า
โอ้ยสีเงินมันบ่งาม
โอ๊ตหวานพองามมาเอานี่แหละจะงามมาสั่น
ซื้อซ้ำมีเด้อตุ้มหูแม่ซื้อ
โอ้ สิใส่อยู่บ่เอา สิกล้าใส่อยู่บ่
งามคักแล้ว
ก็เอานั่นต้นเพียงนั้น
ทอง
โอเคนะคะเติมความสุขให้คุณพ่อค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เจอหน่อยจะได้
ดูแม่อยู่คือ